อยากไปทำหน้าที่เกาหลีอยากทำโครงหน้า
ต้องไปทำที่กีรินกับที่ดีเอ็มอะเน็ตไอดอลทำเยอะนะเว้ยเนี่ยเพื่อนเราเป็นเอเจนต์ใช่
จริงเหรอ เชื่อถือได้
ได้เดี๋ยวเราตามเพื่อนเราไป
น้องพลอย
พลอย
ไม่ต้องพูดแล้วเหรอเนี่ยพลอยก็ทำเยอะนะพูดไปเยอะเยอะ
อืม
เหลือโครงหน้าอย่างเดียว ที่ว่าจะไปทำแต่ติดโควิดก็เลยไม่ได้ไปท
ติดเหรอมึงติดเหรอ
อ่าฮะ
ำติดเงินเนี่ยจ้ะ
ซื้อกระเป๋าไว้
ชาแนล
ขายทำศัลยกรรม
ใช่
แต่ตอนนี้ขาย
ซื้อไว้
อ๋อนั่นเออ
เปย์ผู้ชายไปก่อนแล้ว
เอ้า
จะเตะอะไร
เรา อดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม
ห่วงแต่เปย์ผู้ชายไง
ใช่
หนึ่ง
เออ
ทำตาสองชั้น แล้วก็เปิดหัวตาบอกหมอเยอะๆหมอบอกว่าได้นิดเดียว
สอง อ๋อ
ตาโตๆแบบเพื่อน no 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 ได้นิดเดียว
เออ
การทำศัลยกรรมมันต้อง
อิงอิงความจริง
อีกความจริงนิดนึง
ใช่
เราจะเกินจริงไม่ได้ เกาหลีเกาหลีเขาเน้นธรรมชาติสองก็ฉีดไขมันหน้า แล้วก็ทำใต้ตา แต่ว่าจะไปทำไหมควรทำประมาณสองปีครั้งปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ดีทำจมูกที่ไทยแล้วมันไม่ค่อยเลิศ
อืม อันนี้อันนี้ยังไทยใช่ไหม
คือเหมือนข้างในเป็นวิกคีรอยด์มาเลยเออเออเออ
จากสวยๆอ่ะ
หมอเกาหลีเขาไปทำ CT scan ให้แบบไม่คิดเงินแล้วล่าสุดล่าสุดที่ไปทำคือเราอะตาเล็กเราทำตาสองชั้นชั้นใหญ่ไม่ได้
เอามีอะไรอีกเออล่าสุด อืม
แล้วเราก็พยายามเปิดแล้ว มันก็ได้แค่นิดนึง
อืม
เราก็ไปแบบว่าถามพวก you ทำยังไงดี มันก็คือวิธีการ
อืม
Endotine ยกคิ้ว พอยกคิ้วปุ๊บชั้นตาเราโตขึ้น
อืม
ตาเรา bright ขึ้นนู่นนี่นั่น แล้วก็ริ้วรอยตรงเนี้ยไม่มี
อืม
จากแม่เหี่ยว
ใช่จากหน้าเหี่ยว
อันนี้คือเยอะทำกับที่โรงพยาบาลกีโรงพยาบาลกีริน
ไม่เหี่ยวเลย
ๆใช่ใช่
ใช่ไหม
กีริน
ถูกและดีมีอยู่จริง แล้วเขาจะยกคิ้วเราขึ้นไป ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเป็นเจนนี่แบบโอ้
เจนนี่เลยเหรอ
โอ้ ไม่ใช่นี่หว่า คุณหมอให้กำลังใจคุณล่าม เดี๋ยวเราจะสวยเป็นเจนนี่แล้วนะ
How you like that?
นางชอบเอารูปแบบ
ที่มันเกินความจริงมา
เปิดตา แล้วก็เอารูปคล้ายๆ ตาลิซ่า ตาแบบโตๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ก็ว่าถือว่าประสบความสำเร็จในการทำตาในระดับหนึ่งทำทำเท่านี้แหละ แล้วก็ฉีดไขมันหน้าสามรอบที่เกาหลีการฉีดไขมันไปทำอะไรที่ให้เราหน้าเด็ก
อืม
หน้าอิ่ม
เออจริงแต่
คือ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนมันเหมือนมันฟื้นฟูผิวแล้วเหมือนไม่รู้นะคิดไปเองหรือเปล่า
แต่ก่อนอะของบีมันขมับอะมันมันยุบยุบ
มันยุบ
ยุบใช่ใช่ใช่
ยุบยุบลงไปอะแล้วก็แบบโอเคแบบถามพี่เคนเนาะก็แบบพี่เคนมันทำทำอะไรได้บ้างอะกับกับหน้าเนี่ยบีมีเป็นปัญหาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 พี่เคนเขาก็แนะนำแบบเอองั้นก็คงแบบเติมไขมันละกัน
สำหรับคนที่ไม่ชอบฟิล
ใช่ใช่
ใช่
เลอร์ดีปลอดภัย
ก็ก็ดีกว่าปลอดภัยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เติมไขมันคือก็จะแบบดูอิ่มขึ้นหน้าเด็กลงเยอะเยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ตอนนี้เขายังหาว่าเบียร์อายุสิบสิบแปดสิบเก้าเลยนะตอนเนี้ย
ความจริงอะ
จริงๆจริงๆ
ความจริง
ความจริงอ่ะ
เรื่องจริง
สิบกะจริงจริงๆอ่ะยี่สิบ
ความ ตอนตอนนี้ยี่สิบสามตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบสามค่ะแต่ก่อนทุกวันนี้เขาเรียกว่าน้องอายุเท่าไหร่อ่ะสิบเก้าเข้า
อีสาว
เขาขับได้ปะเนี่ย
ผับ เอ อะไรประมาณนี้
อเพื่อนกัน
สวัสดีค่ะ 안녕하세요. 아름다움을 약속드리는 DM 성형외과입니다. 저희 병원에서는 분야별 전문의가 1대1 전담 진료를 통해 안전한 수술을 진행하고 있습니다. 눈, 코 재수술, 안티에이징을 주력으로 하며 가슴 수술과 바디 지방 흡입도 함께 병행하고 있습니다. 코로나가 하루빨리 종식되어서 태국과 한국을 자유롭게 오갈 수 있는 날이 하루빨리 오기를 기도하겠습니다. 어, 건강하고 행복한 하루 되세요. 감사합니다. ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยวาวาทำอะไร
เออ
เออ
ตาที่มาแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าแบบความสวยทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
เออ เออ
เอาตายละไม่ของหนูใช่ไหมไอตอนแรกอ่ะเป็นคนที่ panic เรื่องศัลยกรรมมาก
อืม
ชอบถามเพื่อนไปทำที่ไหนนี่ถามแบบขี้กลัวมากเป็นคนขี้
ขี้กลัว
ใช่ที่ที่กดจริงๆเออ
กลัวที่สุดใช่ถามจนแบบเพื่อนมารำคาญแบบเออจะทำค่อยมาคุยกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออจะทำไม่ทำอะไรเงี้ย
คือแบบว่าเป็นคนไม่มั่นใจเรื่องศัลยกรรมกลัวมากเลย
ถามมาเป็นปีอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นปีจนแบบว่านิชาบอกอ่ะแนะนำพี่เคนมาแล้วก็คุยกับพี่เคน
แต่นิชาใจเย็นไง
เออเป็นคนทน
คนอื่นอ่ะรำคาญมันหมดเลย
แล้วทีนี้บินไปครั้งแรกใช่ไหมอะ
ใช่ใช่ที่เบียร์
ไปทำตาอืมทำตาแล้วก็ทีนี้
อืม
บีบีไป
ก็แบบ นิชาบอกว่าทำตาเจ็บนะแต่ว่าพอหนูไปทำจริงๆ
ไป อืม
ไม่เจ็บ
ไม่เจอใช่ไหมอืม
ไม่เจ็บตาเป็นที่ไม่เจ็บแล้วก็เหมือนว่าแผลมันหายไวอะ
ใช่ใช่
ที่บินไปทำก็จะมีทำตาสองชั้นส่วนไขมันใต้ตา
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเป็นแบบว่าเป็น
ใช่ใช่ที่พี่ว่าไป
มัน เหมือนเรานอน
นอนไม่พอ
นอนนอนไม่พอแล้วนอนดึกประจำ
อืมอืมอืม
แล้วมันสะสม
ใช่ไหมมันจะ อืม
ที่ครั้งที่สองวาวาดูไขมันเออ
ใช่กัน ใช่ตรงหน้าท้องอ่าอันนี้นี่คือแบบว่าแผลเป็นแทบจะไม่เห็นเลยใช่
ไม่เห็นเลยคือ
เทียบกับเพื่อนที่
เดี๋ยวนะ
เหมือนว่าเราดูตรงนั้นเสร็จแล้วเหมือนว่าพอมาดูของเพื่อนแผลแบบแผลใหญ่มากเลยเฮ้ยดีนะเนี่ย นี่ไม่เห็นแผลเลย
ไม่เห็นเพลเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่แผลเลยใช่มันแค่แบบเป็นรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาบินไปไม่ต้องเป็นห่วงเลย พี่เคนดูแลดีมาก จะด่าจะอะไรก็พี่เคนไม่ไหวแล้วเจ็บนะอะไรนู่นนี่นะพี่เคนคอยแบบใจเวลาแบบว่าหนูทำศัลยกรรมคนแรกที่หนูเห็นพี่เคนคือเขายังอยู่ใช่คือเขาจะอยู่
แต่พี่เคนเข้าใจเพราะว่าพี่เคนก็ทำมาเยอะเหมือนกัน
เฮ้ย
ก็กลายเป็นว่าเวลาจะทำศัลยกรรมอ่ะโทรหาพี่เคนคนแรกเลยเนาะ
อืมใช่
เวลาพี่เคนช่วงนี้มีอะไรโปรโมชั่นอะไรน่าทำอ่ะหนูมีปัญหานี้นะพี่เคนก็จะบอกว่าอ่ะนี่โรงพยาบาลนี้นะแกก็จะแบบนี้นู่นนี่นั่นเคนค่ะ
ใช่
คือถ้าไปกับเอเจนต์อื่นอ่ะ ตื่นคือเราเขา
เขาไม่สนใจนะ
ไม่สนใจ
อ่ะเอาจริง ๆนะ
แล้วบางทีโรงพยาบาลให้กลับก็คือต้องกลับแต่ว่าของเราคือเรายังเมายาอยู่ กูขอนอนก่อน
ตัวพี่เคนดูแลดีกลายเป็นว่าตอนเนี้ยถ้าจะไปศัลยกรรมพี่เคนคนแรกเลยนึกถึงคนแรกเลยไว้ใจ
อืม